ที่รักซื้อให้เขาเหรอ
กล่องครีมค่ะมีกล่อง
ใช่เขาซื้อให้ ก็ 2 เดือนไง
ค่ะ
น่ารักอ่ะชอบอ่ะ
โชว์บัตรประชาชนให้หน่อยครับ
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม น่ารักมุ้ยน่ารักมุ้ย
น่ารักอะแต่ว่ารูปแบบก็ไม่น่ารักเท่าเธอนะ ที่รักคะ
ว่าไงคะ
น่ารักแบบนี้ไปนานๆนะ
ชั่วโมงปะ
ฉลามเหรอลูก
ไม่ประมาณ3 ชั่วโมงโอเคอยู่พี่เบน
หนูอยากได้ไหม
50 ที
หนูอยากได้เปล่า
โอ้โห
นี่หนูมานี่
หัวเด่น
หนูอยากได้โกคาร์หรือเปล่า
โกคาร์ทหนูมีแล้วฮะป๊า
หนูมีแล้วใช่ไหมป้าจะเดี๋ยวป้าจะซื้อให้ม้าหนูเมื่อวานม้าหนูบอกว่ามันน่ารัก
ยังไม่มี
ซื้อ
ไหนอะที่ป๊าจะซื้อ
ก็โกคาร์ไอ้คันเล็กๆอะ
นั่นแหละแต่คันไหนมันมีสองแบบ
ใช่หรอ
ใช่ลองไปดูสิ
ไปพาไปดูหน่อยสิไป วอ12ได้เปล่าหนู
จะไปแล้วนะ
ฮะ หนูไปแป๊บเดียว
หนูหาย
เรียบนายสวัสดีครับ ป้าจะซื้อให้ม้าเนี่ยวันครบรอบ2 เดือน
สามไม่ใช่หรอ
2 เดือน
ฮะ
2 เดือน
ใช่หรอ
ใช่2 เดือนปะวะไอ้สัส2 เดือนสิ ถูกแล้ว มันอยู่โหมดไหนอะลูก
เออ
อันนี้ปะวะ วีโต้ทู40,000
มี35,000กับ40,000แต่ว่า40,000สวยกว่า 35,000
น่าจะ 40,000นะลูก ไปกดตังค์ก่อน ป้าจะไปเปลี่ยนเป็นสีชมพูด้วย
โหหนูยังไม่ได้แต่งของหนูเลยหนูไม่มีเวลา
40,000หลงรักสาวพัทยา เธอจะสวยเกินนานา ไป รับป้าที่แลนเหลืองก็ได้ สรุปฟูเรียผ่อนต่อไหมพี่เปลี่ยนใจละ ผมเปลี่ยนใจละ ผมไม่ให้อะไรเลยดีกว่า ไม่ให้อะไรเลยดีกว่า เปลี่ยนใจละเปลี่ยนใจละเก็บไว้ใช้เอง ผมจะขอเบอร์ควีนยังไงดีวะคนดู story น่าติดตามมากหลัง phase จบมันมาเลยอึถูก มันสีชมพูนี้ป่าวะที่เขาชอบอะไอ้เหี้ยเอ้ย เอาแล้วคันอื่นมันมาไงวะเนี่ย อ๋อมันบั๊กเหรอ อาชิบหายแล้วซื้อได้ปะนี่85406เซอร์ไพรส์มาตาปากะ ไอ้ควีนรับดิอย่าบอกนะมึงเข้าเล่นไอ้ดอกแล้วก็ออกอ่ะ
พี่ครับ
ฮัลโหลควีน ควีนควีนอยู่กับซัมปะ อยู่ปะ อยู่กับซัมเปล่าอยู่ซัมเปล่า
อยู่ครับอยู่
เดี๋ยวบอกซัมพาซัมมาร้านรถมือสองเป็นเพื่อนหน่อยดิแล้วพูดประมาณว่า พี่สก็อตมาโอนรถให้พี่หลง เข้าใจปะ
อ๋อ
โอเคเนี่ยรออยู่ร้านมือสอง
ร้านรถมือสองถูกไหม
ใช่ใช่แล้วถ้าเกิดซัมถามว่ามันทำอะไรก็บอกว่าไปเอารถให้พี่หลง
ครับ
โอเค มันจะปลอมเสียงทำไมวะ
มาแล้วครับ
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
พี่หนูอยากขับรถ
ที่รัก
จ๋า
หาอยู่ออกมาเดี๋ยวตีตูดแตกเลย
โอ้ย
เห็นไหมเนี่ยเห็นรถไหม
รถอะไรเห็นค่ะรถจิ๋ว
ดูปะปาลัสซี่ก่อน
ฮะ
รถจิ๋ว
สองคันเหรอ ไม่เห็นคันนี้หรอ
แค่โกคาร์
ไม่เห็นคันเดียว
ไม่เห็นโกคาร์ทหรอ
ไม่เห็นแค่โกคาร์ทนะพี่ซัมเมอร์เห็นคันไหน
เห็นแค่โกคาร์ท
ใช่น่ารักมาก
ซื้อสิซื้อซื้อ
พี่ขับมันไหมอ่ะ อ้าวพี่ตกแบบไปแล้ว หรือเปล่า
เราซื้อให้2 เดือน
ได้เขาเหรอ
นี้ด้วยมีรูปขาผู้หญิงระวังโดนนะ
ไม่โดนล้อไม่ใครอยู่
อันขาวเลยครับ
ที่รักซื้อให้เขาเหรอ
กล่อง
ใช่เขาซื้อให้ก็2 เดือนนี้
ก็รักอ่ะชอบมาก
โชว์บัตรประชาชนให้หน่อยครับ
หนึ่งนะคะ
นะคะ เออ คืนนี้อะค่ะ
เลข 1523 ครับ
3 ทุ่ม ยังเขาจัดงานเธอจะมาไหม
ไหม
เห็นแล้วครับใช้กล่องแก๊งหรือกล่อง
เขาตื่นหรือเปล่า
กล่องไม่ใช่ค่ะใช้กล่องควีนค่ะ
<laughs> ถ้าตื่นจะไปงานอะไรอ่ะ
ไปนะคะ
เป็นงานวันเกิดวิลล่าแล้วก็เป็นงานรวมแก๊งด้วยค่ะ
450 ครับ 1523
อ๋องานผู้หญิงเหรอไม่ไปค่ะ
เออเขาอยากให้ไปนะ
เขาไปไม่ได้ค่ะ
เก้า
ครับ
เหรอ
ไหนมาไม่เห็นมาด้วยกันเลย
หนูชื่อลอมแล้ว
ขอโทษล่วงหน้าเลย ไม่
ทำไมเป็นไร
หนูติดธุระ
ไปค่ะ
ทำไม่ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตลบเหรอ
หนูโดนดูดแน่เลย
ทำไม
ยืน
ลง
อะ
อะคะ
ชื่อควีนเลยใช่ไหม
ยืนห่างๆหน่อย
ครับ
มาครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ ว่าไงนะเมื่อกี้ตาว่าไงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาส่งจีให้นะ
หนูจะบอกว่า
งงงง งง เฮ้ยทำไมแท็กบ้านเราไม่เหมือนแท็กบ้านเขาเลยวะ อู้
ที่รักค่ะ ที่รัก
ที่รักคิดถึงยังเลย
เขาถามหน่อยทำไมเขาถึงไปกับเธอไม่ได้
เฮียพูดต้องเยอะกูปิดไมค์
เธอถึงไปกับเขาไม่ได้คะ
ไปได้ค่ะแต่ได้เฉพาะตอนทำงานอะ แต่ว่า
ได้แค่ตอนทำงาน
มันก็ได้แหละที่รักถ้าไม่มีใครเห็นอะ พอดีแก๊งเขามีกฎมาใหม่อะ
ว่า
ถ้าเห็น สมมตินะถ้าเห็นเขาอยู่กับเธอหรือเห็นใครอยู่กับแฟนอะ แล้วไม่ได้ทำงานอะ จะโดนแทง
อ๋อโดนแทงเหรอ
ใช่ แบบว่าแต่ของเราคงไม่มีปัญหาหรอกมั้งเพราะเราก็ทำงานกันตลอดเวลานะ เราจะไปสวีทเราก็ต้องไปแอบกัน
ใช่ค่ะ ไม่เคยยืนเฉยๆอยู่แล้ว
น่ารักสุดๆเลยขยันสุดๆเลย แต่ตรงมุมตึกคงไม่มีใครไปเห็นหรอกเนาะ ไม่ได้วิชาขอบคุณ60ดวงครับโมเตะยังครับน้องชาย พูดต้องเยอะปิดไมค์แล้วเจ้าเลยครับ
ที่รักคะ
ครับ
คิดถึง
ถึงครับ ชอบเป่าชอบโกคาร์ดเป่า
อ๋อ เขาจะใช้นะเขาจะใช้
น่ารักไหม เอาไว้ขับเล่นไงที่รักแต่
ไม่ใช้ ไม่เขาไม่ใช้คันนี้และใช้
มันแพงอยู่นะ40,000
อะ
40,000อ่ะ เห็นที่รักบอกชอบ
ขอบคุณนะคะที่ซื้อให้ เขารักเธอนะ
ไม่เป็นไรเขาตั้งใจ
ที่รักรักเขาเปล่า
หืม
รักเขาเปล่า
นะครับ
รักเบอร์ไหนคะ
หืม
รักเบอร์ไหนมี10เบอร์
เบอร์12เป็นไง
น่ารักอ่ะ
น่ารักไหม น่ารักมุ้ยน่ารักมุ้ย
น่ารักอะแต่ว่ารูปแบบก็ไม่น่ารักเท่าเธอนะ รักคะ
ว่าไงคะ
น่ารักแบบนี้ไปนานๆนะ
น่ารักแค่เดือนนี้แหละพอแล้ว
ปล่อยค่ะเขาจะวิ่งกลับ
ปล่อยจริงนะเอา ฮัลโหลภูเขา
ฮัลโหลครับป้า
ภูเขาไอ้แก๊งเราจุดจูนได้ยินไหมได้ยินไหม
ป้า
ได้ยินปะ
อะไรนะครับป้า
แก๊งเราจูนฟูเรียที่ใครอะสูตรไหนอะ
ตู้เหลือช่างบอลน่าจะช่างบอลนะป้า
ช่างบอลเหรอ
วิ่งสองสอง300ใช่ปะ
ไอ้แล้วคันไหนอะ ภูเขามีหรือเปล่า
ไม่รู้เลยอ่ะป้าผมไม่แน่ใจเลยครับให้ผมถามให้ไหม
ต้องถามในแก๊งกันหน่อยไหมป้าอยากลองขับอะจะจูนให้ม้าใหม่อะเออ
ได้ได้เดี๋ยวผมถามให้ ครับเดี๋ยวผมถามให้เดี๋ยวผมถามให้โอเคครับ
ได้ได้ได้ สวัสดีครับนายกรสวัสดีครับผม ไปที่รัก ชีวิตเราอ่ะดำเนินด้วยงานด้วยเงิน ไปทำงานกันดีกว่า
เขาอยากจะปูน
นาทีที่รักเอารถไปเก็บแลนขาวเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เอก
ขอบคุณ supporter นะครับนายกรอยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับรัตยากรเหรอ
ชอบ